คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญาค่ะ เจ้าน้องคันนี้นะคะ MAZDA CX-5 นะคะ น้องเป็นปี สิบสี่จุดสิบหก นะคะ เจ้าน้องคันนี้เครื่องยนต์ สองพันสอง เลยนะคะ เจ้าน้องคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยค่ะพี่ๆต้านะเลยเอามารีวิวให้พี่ๆดูก่อนเป็นคนแรกๆเลยนะคะ เจ้าน้องคันนี้นะคะ เบาะนะคะก็เป็นปรับไฟฟ้าด้วย แล้วก็นี่นะคะนี่ พวงมาลัยน้องนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลย แล้วก็หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่นะคะ มาดูนี่นะคอนโซลนะคะ จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้หน้าจอแบบนี้เลยเป็นปุ่มปรับต่างๆนะคะ แล้วก็นี่จะได้เป็นปุ่มนี่นะคะ เป็นแอร์แอร์แยกออโต้แบบนี้เลยนะคะ เกียร์นะก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วมาดูนี่เพิ่มเติมนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เบาะนะก็จะได้เบาะหนังแบบนี้เลย ก่อนรับรถนะคะ ต้าจะนำรถนะคะ ไปสปาให้ด้วยนะ แล้วก็จะบอกว่าเจ้าของเดิมคันนี้นะคะ อ่า ไม่ค่อยได้ใช้งานน้องเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดูนี่ได้เลยนี่ นี่ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ พี่ๆค่ะยังไม่ได้แกะนะ และเจ้าน้องคันนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ไม่ต้องเสียบนะ เป็นแค่นี่กดสตาร์ทตรงนี้ได้เลย น้องนะคะเป็นรถห้าที่นั่งนะคะ และบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ ที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ น้องคันไม่เล็กเลยนะคะ พี่ๆเจ้าน้องคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าข้างหลังกว้างมากเลยนะคะ เห็นอย่างเงี้ยคิดว่าแพงใช่ไหมคะต้าบอกเลยนะว่าไม่แพงค่ะ เจ้าน้องคันนี้นะคะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ สนใจอ่ะโทรหาต้านะคะ